พลุสวยสะดุดตา ปิดการแสดงแบบชาวสกอต เมื่อจ้องมองขึ้นไปบนฟากฟ้า คุณจะพบเห็นอะไรบ้างคะ นกหรือเครื่องบิน ไม่ใช่แฮะ คราวนี้คุณจะมองเห็นไส้กรอกพร้อมไข่ลูกเขย นักวางแผนด้านดอกไม้ไฟใน Glasgow ได้คิดหาหนทางที่จะจบการแสดงด้วยความเป๊ะปัง หลังจากไอเดียหลายอย่างอ่อนปวกเปียกจนต้องเลิกล้มไป ในที่สุดพวกเขาก็เลือกจบการแสดงด้วยความสุขแบบสุดยอด ภาพของพลุจรวดยักษ์ติดเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ ภาพเนี้ยผงาดกลางท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างท้าทาย แล้วช่วงไคลแม็กซ์นาก็ทั้งเป๊ะทั้งปัง ดั่งใจพี่เขาจริงๆ